อ๋อ เนี่ยค่ะ ดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ ถั่วเหลืองป่ะ ต้นปอป่ะ ถั่วถั่วถั่วลันเตาถั่วถั่วเหลือง ถั่วแปบ กัญชา ไม่ใช่ ปอใช่ไหม อ๋อ โหอันนี้ดอกดอกติ้วเนาะ โอ้ไม่ใช่ ใบไม้ตาย มัน have one road only
กินต้องถึงถัง
เออ เรื่องกินต้องคล่องแคล่ว เออ
นี่นะอย่างนี้นะเละเกะกะนี่นะ ด่าได้เว้าได้
อืม
ม่วน ลาลาตู้ที่สอง
เออ เปิดเลย เปิดได้ แต่ไปเอาคุกกี้ นี่นะคะ หลังจากเขาปูกระเบื้องรอบบ้านของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูสะอาดขึ้นนะคะ ดูสะอาดขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็ ต้องรอเอาหญ้ามาลงนะคะ คือตอนนี้รถยังวิ่งเข้าวิ่งออกทำงานอยู่นะคะ ถ้าเราเอาหญ้ามาลงตอนนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้รถเหยียบหญ้าเรานะคะ ก็ต้องรอให้อะไรมันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็กลับถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก็ซื้ออาหารมาให้โซดาแล้วก็จะทำการต้มนะคะ แล้วก็ยังนอนนี่อยู่นะคะ ยังนอนนี่อยู่แต่เราขนของไอ้ที่อะไรอ่านั่นไปเพราะว่าเราจะได้ทยอยเคลียร์บ้าน เคลียร์อะไรนะคะ ตอนนี้นะคะก็เนี่ยค่ะ ก็โล่งนะคะ ตู้เย็นของเจ้าของบ้านแล้วก็เอากลับมาไว้จุดเดิมนะคะ ส่วนอันนี้เราค่อยเคลียร์นะคะเพราะเพิ่งกลับมานะคะ ก็จะโล่งๆขึ้นนะคะเนาะเห็นไหมอีกชั้นวางของอะไรนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโล่งขึ้นโล่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องเก็บของอะไรก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะคะ ไอ้ที่เล็กๆน้อยๆนี่เราขนใส่รถเราได้เราก็ไม่ให้เขาขนไปนะคะ เอาเฉพาะไอ้ที่แบบรถเราขนไม่ได้นะคะ อย่างโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ต้องอยู่ที่นี่นะคะ สักอ่าสองสามวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นบ้านใหม่เรานะคะ แต่ก็ยังเช่าอยู่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราอ่ามาเช่าครึ่งเดือนไม่ได้นะคะ เจ้าของบ้านบอกก็ต้องทำอ่าก็คือเหมือนเราต้องจ่ายอีกเดือนไปเลย เต็มเดือนนะคะ ก็ค่อยพอดีละค่ะ จะค่อยๆทยอยทยอยเคลียร์บ้านนะคะทำความสะอาดบ้านคืนเขานะคะ เขาจะได้ไม่ต้องรีบลิ่งเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเร่งนะคะ รีบเร่ง เมื่อกี้หาหม้อ outside อ่ะ have one pan cook for soda นะคะเมื่อกี้ก็เหมือนผอมลงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดินทางตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้แบบ อะไรแล้วนะคะเนี่ยก็จะโล่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ป้าไปซี่กับลุงคิดเราขนเองได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ที่แฟน <laughs> ที่ที่แฟนทางบ้านอยากจะเห็นห้องนอนโซดานะคะอันนี้ อันนี้ละลุงคิด ลุงคิดเพิ่งสั่งมานะคะ แล้วก็ก่อนเราย้ายนะคะเออโซดา ก่อนเราย้ายนะคะลุงคิดลุงคิดก็ให้โซดามาทำความเข้าใจแล้วก็คุ้นเคยโซดา come in go inside ลูก in in <laughs> เพิ่งจะซื้อมาสั่งมาวันนี้นะคะ แกสั่งทางอินเทอร์เน็ตอะไรของแกมานะคะ ป้าพิซี่ยังงงเลยนะคะ แกบอกว่าแกต้องการให้โซดาทำความ ทำความคุ้นเคยนะคะ กับอ่า <laughs> กับที่นอนใหม่นะ เออ น่ารักดีอ่ะ เออ คือก็คืออยู่หน้าห้องเรานี่แหละค่ะ แต่โซดา <laughs> เออ นางชอบนะคะ แล้วก็แพนด้านะคะ ก็เละตุ้มเปแล้วไม่รู้จะไปหาซื้อแพนด้าที่ไหนนะคะ ที่ใหม่ๆน่ะ เออโซดาชอบค่ะ แล้วสุดลุงคิดซื้ออะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงโซดานะ เมื่อกี้จะหลุดว่าลุงโซดา ลุงคิดไม่รู้ไปซื้อไอ้ผ้าเนี่ย แกก็สั่งของแกมาเหมือนกันนะทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เออ เนี่ยค่ะ คือตรงบ้านใหม่ของเราอะค่ะ มันจะมีแบบว่ามีคนมานอนกับเราเยอะนะคะ แล้วแบบโซดาเขาชอบไปเลียปากไปหอมปากไปหอมอะไรแก้มอย่างเงี้ย แล้วคนบางคนเขาไม่ชอบนะคะ เราก็เลย <laughs> จะต้องมีเตียงนอนสำหรับโซดาส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แล้วนางก็ดันชอบเฉยเลยเนี่ยเพิ่งซื้อมา เขาเพิ่งมาส่งวันนี้คืองงมากเลยนะคะ ป้าเพรชชี่ยังงงอันนี้คือลุงคริสบอกว่าต้องการเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วมีประตูนะคะ ประตูก็แบบว่าดูแลแหล่นะคะ คือน่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักแบบแหล่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแบบแบบพูดน่ารักอะนะคะ เออแบบเออดูน่ารัก แล้วไอ้ไอ้ไอ้กรงนี้นะคะ มันขยายได้นะคะ จะทำเป็นแบบตรงเลยก็ได้นะคะ จะทำเป็นแบบว่าหกเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรได้หมดเลยนะคะ คือมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ไม่รู้แกสั่งมาจากไหนนะคะ แต่แบบโอ้โหน่ารักอะ่ะ คือน่ารักแล้วแบบมันตอบโจทย์หมดเลยนะคะ ก็คือทำให้หมาของเราเนี่ย คือถ้าแบบไม่อยากให้เขาไปเดินเพ่นพ่าน เพราะว่า คือ อาป้าเพชรจะพูดยังไงดีล่ะ คือว่าบ้านใหม่เนี่ยค่ะ เรามีคนไปอยู่กับเราเยอะนะคะ แต่ว่าเขาบางคนเขาไม่อยากเข้ากล้องเลยนะคะ เขาขอความเป็น แบบว่าส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ คือโซดาแบบว่า นางชอบมากเลยค่ะ มันเหมือนทำให้นางรู้สึกว่าเหมือนอบอุ่น อันนี้คือคือนางเดินเข้าไปเองเห็นไหมคะ ป้าเพชรซี่แค่บอกว่า come in แล้วนางก็เข้าไป และนางชอบ มันเหมือนนางชอบนี่นางก็ได้อยู่ในห้องของเราเหมือนเดิม นี่คือที่นอนของนางค่ะ ที่นอนของนางที่เราจะเอาไปบ้านใหม่ให้กับนางนะคะ และนาง นางชอบ คือคืองงค่ะ คืองงมากเลยนะคะ แบบว่าไม่คิดว่านางจะชอบอะลุงคริสก็ยังงงเลยนะคะ กลายเป็นนางชอบเฉยเลย คือไม่อยากให้นางเดินเพ่นพ่านค่ะ เพราะว่าอ๋อบางคนเขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบให้แบบว่าน้องหมาไปเลียปากเลียแก้ม เนาะ บางคนเขาไม่ชอบจริงๆนะคะ เราก็ต้องแบบว่าเนาะเข้าใจเขา เราก็เลยเออเอาตรงเนี้ยให้หมาของเราเขาอยู่ในโซนแล้วเขาก็อยู่หน้าห้องเราเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เปิดประตูแบบนี้เหมือนเดิมแล้วทำให้โซดาเขาไม่อยากออกมาเมื่อกี้เขาออกมาเพราะเขาเห็นว่าเพชรซี่ถ่ายนะเขาก็เลยออกมา โอเคนะคะ ก็แฟนทางบ้านที่เป็นห่วงโซดานะคะ ว่าโซดาจะนอนตรงไหนก็หน้าห้องป้าเพชรซี่กับลุงคริสเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือนางมีห้องส่วนตัวค่ะ นางมีห้องส่วนตัวของนางนะคะ คือทุกคนมีห้องส่วนตัวหมดนะคะ ที่เราทำบ้านเยอะๆนะคะ ก็มีห้องส่วนตัวกันทั้งนั้นนะคะ